ก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมเว็บเกมเมอร์นะวันนี้คุณก็อยู่กับผมในเกมอ่า เกมเกมหนึ่งนะ ทุกคนก็รู้แหละว่านี่คือเกมอะไรนะ รู้จักไอเด็กอ่าคือหมอยนี่แล้วนะอ่ามันคือเอ่อเกมอะไรนะ อ่าก็ประมาณว่าเราไปฉีดใส่รางรถไฟเขานะ ไอ้อ้วนเตี้ยนะครับยามคนนี้ก็มาเห็นเราแล้วก็จะไล่จับเราให้ได้นะ โอเคไป วันนี้มาเล่นอะไรเล่นเกมนี้แบบขำๆฮาๆนะฮะแต่เราตั้งเป้าว่าจะเก็บเงิน ในเกมนี้ให้ได้หนึ่งพันภายในตาเดียวนะ โดยจะไม่ใช้กุญแจนะใช้แค่สเก็ตบอร์ดนะจะทำได้ไหมเราไปดูกันนะ แต่คงจะไม่ได้หรอกมั้งมั้งนะ โอเคไปครับโอเคตอนนี้ เออเราเก็บได้เจ็ดสิบแปดบาทแล้วนะ เออ นะ เจ็ดสิบแปดเหรียญดิเออ